สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่อยาก search นะครับหรือขี้เกียจ search นะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับใกล้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 6 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาตรงนี้นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มหัวใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัวแรกนี้เลยนะครับไลค์ TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4841 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ตอนนี้หัวใจก็มีอยู่ 20 ดวงนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ 10 หัวใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 หัวใจให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 2 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส 5% หรือ 2% แตกต่างกันไปนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะเลื่อนดูด้านล่างได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนอีกหลายๆคนเลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับนี่นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วแบบนี้นะครับ แล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะครับ ตอนแรกมีอยู่ 20 คนนะครับ ก็จะขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 2-3 นาทีก็ขึ้นมาครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มหัวใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวราคาถูกนะครับทำงานรวดเร็วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ